โอ้โห เป็นพญานาคอยู่บนหัวเตียงเลย
เหมือนใช่ ตื่นมายังไงก่อนคืออย่างนี้เวลาเราตื่นมาเราก็ไม่ได้คาดคิดว่าจะมีอะไรอยู่บนหัวเตียงใช่ไหมตื่นมาก็อาจจะแฮงๆงงๆแต่ชายรายนี้เขาตื่นมาด้วยความงงสุดขีดนะคะเพราะว่าเป็นการแชร์ประสบการณ์นะคะที่รีสอร์ทแห่งนี้มันพิเศษมันปังปุริเยมากๆดีไซน์เนี่ยเขาธรรมดาที่ไหนดูสิ
มีหิ้งพระด้วยอ่ะ
<laughs> มีหิ้งพระในห้องมีพญานาคมันก็เป็นงูอะไรอย่างนี้นะ
แล้วดีไซน์ข้างหน้านี่เหมือนวัดเลยอ่ะพี่ส้ม
เอาจริงเวลาที่เมาเข้าไปเนี่ยอาจจะไม่รู้ก็ได้หรือเปล่าอาจจะงงๆแต่ว่าเขาก็แบบเอา
อ๋อ
welcome เชิญมาพักได้
แต่เขาบอกว่าป้ายโฆษณาเนี่ยดูดิมันก็ธรรมดาธรรมดานะเมื่อกี้
อ่ะแต่ก็ไม่ได้คาดคิดไงว่าข้างในมันจะเป็นแบบนี้ทีเนี้ยภาพเนี้ยมันมีการถูกแชร์เป็นไวรัลเลยนะวูดดี้คือทั่วโลกออนไลน์เขาพูดถึงนะหลังจากที่
ค่ะ
Facebook ภูริศพลเยี่ยมเขาได้มีการแชร์ภาพรีสอร์ทแห่งนี้แหละมันเป็นดีไซน์ที่ปังมากคือเราก็ไม่ได้คิดว่าเราจะได้พักที่แบบนี้คือเขาตื่นมานะในสภาพที่งัวเงียแหละแต่ว่าพอหลังจากนั้นเนี่ยอุ๊ยตกใจก็ไม่คิดว่าในห้องเนี่ยจะมีอะไรเนี่ยตั้งอยู่นะคะเขาก็เลยเอามาโพสต์แล้วก็มีการพิมพ์ระบุข้อความว่าเมื่อคืนกูนอนที่นี่จริงๆเหรอวะดูสิดีไซน์
ค่ะ เก๋มากอะพี่ส้มแล้วแบบ
<laughs> เอาเก๋เหรอวูดดี้จะไม่ตกใจเหรอ
ไฟนี่แบบเขียวมาเลยอะคือแบบได้ feel มากเลยอย่างเงี้ย
คือ เดี๋ยวนะทำไมสี contrast กันขนาดนี้เป็นดีไซน์ที่แปลกและเก๋มากๆทีนี้ใน่ห้องเนี่ยมันจะแตกต่างจากห้องพักทั่วไปเลยนะคะเพราะว่าอย่างที่บอกมีพญานาคอยู่บนหัวเตียงมีผนังภาพวาดเนี่ยเป็นต้นมักกะลีผล
อ๋อ ใช ค่ะ
อาจจะให้นึกถึงเกี่ยวกับพระพุทธศาสนาหรือเปล่า
อะไรประมาณนั้น
เกี่ยวกับอะไรความเชื่อแบบนี้หรือเปล่าแล้วก็อย่างที่วูดดี้บอกเห็นหิ้งพระอยู่ในนั้นอยู่ในห้องเดียวกันเลย
โอ้โห มาได้ไงอ่ะคือแบบ
คือฉันจะต้องตกใจอะไรก่อนอันดับแรกคือฉันจะตกใจพญานาคหรือว่าฉันจะตกใจแบบมักกะโรนีผลหรือว่าฉันจะตกใจหิ้งพระ
โอ้โห แล้วแบบ คือแบบว่าเขาก็ตั้งใจนะเหมือนตั้งใจเห็นเขาบอกว่ามีแค่ห้องนี้ห้องเดียวด้วยนะ
อุ้ยสุดยอดเลย <laughs> luxury มากๆนะทีนี้เขาบอกว่าภายในห้องเนี่ยไฟบางจุดยังเป็นแสงสีเขียวอีกด้วยอันนี้เป็นปรากฏการณ์พิเศษอะไรหรือเปล่าหรือว่าเป็นแสงอันเนี้ยแสงแบบนี้
ใช่ ค่ะ อืม ใช่ตั้งใจแหละให้มันดูแบบเนาะเป็นพญานาคโผล่มาโอ้กลางคืนนี่มีช็อกเหมือนกันนะ
<laughs> ตั้งใจ แต่เขาเป็นรีสอร์ทไงเขาก็ต้อนรับไงโดยภาพนี้นะคะถูกเผยแพร่จนแบบโอ๊ยหลายคนก็อยากจะรู้ว่าอยู่ที่ไหนอยากไปพักไหมวูดดี้
ค่ะ อืม อยากเหมือนกันนะน่าสนใจ
อยาก <laughs> สนใจด้วยสนใจ่เป็นพิเศษทีนี้รีสอร์ทแห่งนี้นะคะตั้งอยู่ในจังหวัดมหาสารคามค่ะ
ใช อ้อ อุ้ย
แล้วก็รีสอร์ทที่นี่เขาบอกว่าดูแลลูกค้าดีมากๆบริการดีมากๆค่ะแต่ว่าห้องอื่นๆเนี่ยก็มีแต่เป็นห้องตามปกติเฉพาะห้องนี้เท่านั้นเลยที่มีการตกแต่งแบบพิเศษ
แสดงว่าคนนี้คุณคนนี้เขาแบบ โชคดีมากๆเลยเนาะคือแบบเมาแล้วแบบอยู่ดีมาเช็คอินแล้วแบบได้ห้องแบบดีไซน์เก๋ขนาดเนี้ย
โชคดีใช่ไหม ไม่เอาจริงๆถ้าเราไปพักเนี่ยแล้วเรารู้อยู่แล้วว่าห้องเนี่ยมันเป็นแบบเนี้ยเราอาจจะไม่ตกใจแต่ช่วงนั้นมันเบลอมันเบลอไปหน่อยมันงงมันเต็มใจไม่ทันตื่นมาก็ช็อกสิ
อาจจะไม่ตกใจ ค่ะ อืม
<laughs> นะเอาเนี่ยเป็นฝากกันเอาไว้นะถ้าหลายคนอยากไปพักก็อ่ะจังหวัดมหาสารคาม
อ๋อ ค่ะ
ลองไปพักดูนะแล้วก็ลองเล่าประสบการณ์ให้ฟังซิว่าเอ๊ะอยู่ในห้องเนี่ยบรรยากาศมันเป็นยังไง